ก็นี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับ คือปลานะครับปลาสดๆนะครับ อันนี้อันนี้ที่สับมาแล้วนะนะ นะครับเด้อนี่ตุ้มครับตุ้มตุ้มกบทางอีสานนะครับนะอันนี้ก็คือไม้ครับไม้ยังต้องใส่มือแรงนะครับนะ
อืม
โอ้ว่ามันสีมีบ่นะครับนะแล้วติดตามผลงานครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ครับเด้อ มันบ่เนาะมาแรงนี่เนาะ วิธีการใส่ วิธีการใส่ด้วยครับเด้อ คือหันหนามออกไปข้าง ข้างน้องครับ หันหน้าไปข้างน้อง หมายฟังนี่ละปะ ลงจะน้อย นี่คือเป็นปากมันเนาะ คุณดีครับ ขึ้นเอียนเนาะ วิธีการใส่ตุ่ม ใส่จะน้อย นี่ วิธีการใส่ครับพี่น้องครับ เอาให้ด้านแล้วครับ แล้วก็ปล่อยปลาเข้าไปเลย ใส่ลงไปเรื่อย ลงไปเรื่อย เกียง ปล่อยปลาแล้วครับ ต่อไปครับ นี่ สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด นี่คือสูตรเด็ดครับ เหยื่อสับสดสด เหยื่อสับสดสดนะครับนะ ท่าปากมัน น้ำมันมาจะน้อย โอเค ใส่ไปแล้วนะ อันนี้ปลุกไป ปลุกหลังมันจะน้อย นี่ โอเค เดี๋ยวติดตามผลงานครับมือแรง ครับเนาะว่าสิได้รุ่นบ่เดี๋ยวผมสิใส่ต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมื้อเสาร์เขาสิมายามกันเนาะครับเนาะโอเคครับ
สุดท้ายครับหลังสุดท้ายมาเบิ่งครับ โอ้นี่หอนห้อยนุกเลย
นี่ เป็นเรื่องครับเป็นเรื่อง ปุ่มจนสิแตกทิ้ง
บักเอฟใหญ่เลย นี่เบิ่งครับ นี่ บักเอฟใหญ่ สุดยอด โอเคครับเออนี่หมานค่อยๆ คลิปหน้าพอกันไหมครับโชคดี